สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนเมษายน 2566 ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมไปจนถึง 22 สิงหาคมนะคะการแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีนะคะ ก็สามารถทำได้ตามที่สะดวกเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในส่วนของพลังงานภาพรวมที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ขอดู2ใบค่ะ พลังงานที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ The Hierophant นะคะ แล้วก็ The Moon ค่ะที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์มีโอกาสในการที่จะได้ทำงานนะคะ ในสิ่งที่คุณชื่นชอบค่ะ ได้ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ บางคนก็อาจจะเติบโต โดยเฉพาะในสายงานในแวดวงศิลปะนะคะ บันเทิงครูบาอาจารย์นะคะ อะไรก็ตามที่ได้พัฒนา skill ทักษะของคุณ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณและเป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ คุณมีโอกาสได้ ริเริ่มทำสิ่งนั้นนะคะ ได้รับโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือด้วยนะคะ ก็เป็นโอกาสดีมากๆที่คุณก็ได้พิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ทำได้ดีมากทีเดียวนะคะ โอกาสที่ได้รับเข้ามาในชีวิตก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญ แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันในส่วนของพลังงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงของปักหลังเดือนเมษายนนี้กันบ้างนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร ในด้านของภาพรวมด้วยไพ่ Moonology นะคะ Adjustments are required นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ สิ่งใดก็ตามนะคะที่คุณได้ริเริ่มลงมือทำมาก่อนหน้านี้นะคะ อีกไม่นานนะคะ มันก็จะบรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ ในตอนนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการที่คุณจะต้องปรับตัวนะคะ มีเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาและนำมาปรับใช้กับการทำงานนะคะ อาจจะมีท้อมีถอยบ้างนะคะ แต่ว่าขอให้คุณรู้ค่ะว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งรีบท้อถอยละกันนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังรอคอยนะคะ มันก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินเอื้อม เกินความพยายามของคุณอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะในส่วนของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ ด้านการงานการเงินนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะ ในปักหลังเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในด้านการงานการเงินค่ะ Two of Cups ค่ะ แล้วก็The Lovers นะคะ แล้วก็โอ้โห Hierophant ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานไหนใดๆก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เนื้อหอมมากเป็นพิเศษเลยนะคะ มีทั้งคนที่เป็นกัลยาณมิตรในชีวิตของคุณนะคะ มีทั้งในเรื่องของเพศตรงข้าม มีทั้งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตนะคะ พร้อมที่จะให้การ support นะคะ ให้กำลังใจคุณ ให้เงินทุนนะคะ ชวนคุณไปเป็น partner นะคะ มีโอกาสเข้ามาจากหลายทิศหลายทางมากๆนะคะ เป็น choice เป็นทางเลือกในชีวิตของชาวราศีสิงห์ค่ะ จะเป็นในเรื่องของงานเสริมนะคะ จะเป็นในเรื่องของการลงทุนทางธุรกิจนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบเนื้อคู่ทางธุรกิจเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณคาดหวังรอคอยอะไรอยู่นะคะ ในปักหลังเดือนเมษายนนี้คุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ และในเรื่องของการลงมือทำจริงๆในธุรกิจการงานตรงนี้ คุณก็ทำได้ดีด้วยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณก็ตามนะคะ แต่ว่าในระยะเริ่มต้นที่คุณได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ย คุณก็ได้ค้นพบว่าคุณมีคนที่คอยชี้แนะนำทางคุณได้อย่างดี และตัวคุณเองก็ทำมันได้ดีมากๆด้วยนะคะ จะมีโอกาสให้คุณเนี่ยได้แสดงศักยภาพของตัวคุณเองอย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะใครที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับการพบปะผู้คนนะคะ การใช้เสน่ห์พูดเจรจานะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับทางศาสนาประเพณี วัฒนธรรมมรดกตกทอดต่างๆนะคะ จะเป็นครูอาจารย์หรือสื่อบันเทิงนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการออกสื่อโซเชียลมีเดียก็ทำได้ดีมากๆ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์เลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ แน่นอนค่ะโอกาสมาขนาดนี้แล้วนะคะ ก็แน่นอนว่าจะต้องมากับรายรับที่ดีมากขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างรายได้นะคะ มากกว่า1ช่องทางนะคะ ทั้งงานเสริมนะคะ หรือใครที่อยากจะมีการต่อยอดในธุรกิจก็มีโอกาสที่จะได้เงินทุนนะคะ เงินกู้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของนายทุนที่เข้ามาให้โอกาสคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของมรดกตกทอดที่ตัวคุณเองมีสะสมอยู่ ก็สามารถที่จะนำตรงนี้มาต่อยอดได้อีกในอนาคตนะคะ เป็นในเรื่องของการลงทุนที่ถูกต้องถูกจังหวะด้วยนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรใดๆก็ตามในการที่จะต้องใช้ในการออกสังคมนะคะมีหน้ามีตาในสังคมนะคะก็จะต้องมีการลงทุนในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวหรือการลงทุนในเรื่องของสติปัญญาความรู้นะคะก็มาควบคู่กันด้วยนะคะอย่างไรก็ตามมันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะในการที่คุณจะต้องเสียไปกับเรื่องเหล่านี้มันก็จะได้รับกลับมาด้วยเช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ในปักหลังเดือนเมษายนนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเรามาต่อกันนะคะในส่วนของ ในเรื่องความรักนะคะของชาวราศีสิงห์คนโสดในปักหลังเดือนเมษายนนี้ค่ะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันAce of Pentacles นะคะ Hierophant ออกมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะด้านความรักความสัมพันธ์ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะคะในเรื่องของคนโสดนะคะมีโอกาสมากๆที่คุณจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นชาวราศีหรือลัคนาราศีพฤษภนะคะหรือเป็นชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนั่นเองนะคะคนคนนี้ค่ะมีบุคลิกท่าทางที่สุขุมใจเย็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าเขาจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณก็ตามนะคะคนคนนี้เมื่อคุณได้รู้จักนะคะได้อยู่ใกล้ๆนะคะก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นความมีเมตตาความมีวุฒิภาวะของเขานะคะคนคนนี้ค่ะอาจจะเข้ามาพร้อมๆกับโอกาสที่หยิบยื่นให้คุณในเรื่องของการเงินการลงทุนหรือมาช่วยชี้แนะคุณในเรื่องของอนาคตความมั่นคงการให้ความรู้แนะนำชี้แนวทางให้กับคุณนะคะเป็นไกด์ไลน์นะคะในการดำเนินชีวิตที่ดีมากๆแล้วคนคนนี้ก็ถือว่ามีความเป็นกัลยาณมิตรในชีวิตที่ดีมากๆด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะคะเตยมองว่าในการที่จะเปิดโอกาสทำความรู้จักเรียนรู้กับคนคนนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เสียหายนะคะในอนาคตถ้าอยากจะพัฒนาให้เป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่ากัลยาณมิตรก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะเขาจะเข้ามาในจังหวะที่ถูกที่ถูกทางนะคะแล้วก็จะเข้าหาคุณในแบบที่สม่ำเสมอนะคะถึงแม้ว่าจะเรียบๆนะคะแต่ว่าเขาก็มีความมั่นคงนะคะในการกระทำอย่างชัดเจนทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของการที่คุณจะให้โอกาสในการพัฒนาไหมอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะใช้เวลานะคะในการเรียนรู้ทำความรู้จักกันแล้วก็ลองดูค่ะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ เจอกับความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะได้เจอกับคนดีๆนะคะก็ไม่เสียหายอะไรนะคะในระยะยาวก็ถือว่ามีโอกาสในการพัฒนากันด้วยนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ มีคู่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในปักหลังเดือนเมษายนค่ะ Knight of Pentacles นะคะโอ้ Ten of Cups ค่ะ แล้วก็ Two of Wands ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์โหปักนี้ปังมากๆนะคะ คนมีคู่ก็เช่นกันนะคะ มีความรักความผูกพันมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันอย่างลึกซึ้งมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะเพิ่งคบหาดูใจหรือคบหากันมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของระยะทางด้านหน้าที่การงานนะคะ พันธะผูกพันอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องไกลกันนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องไกลกันในเรื่องของพันธะหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรใด ๆนะคะ ก็จะยังคงมีความรู้สึกที่มั่นคงต่อกันและกันอยู่นะคะ ยังมีคำพูดการกระทำนะคะ ที่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ในปักนี้อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนในการสร้างครอบครัวนะคะ ให้สุขสมบูรณ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยในการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นในการพัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์ให้สถานะที่ชัดเจนมากขึ้น อาจจะมีในเรื่องการขอมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรืออาจจะมีการวางแผนในการที่จะไปพบไปเจอครอบครัวของแต่ละฝ่ายด้วยนะคะ ใครบางคนในที่นี้ก็อาจจะเคยมีการแต่งงานมีการผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ก็จะมีการได้เปิดตัวนะคะ ได้ให้ ลูกนะคะของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ทำความรู้จักเรียนรู้กันนะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี แล้วก็ได้รับ feedback ที่มาใน แนวทางที่เป็นบวกด้วยนะคะ เป็น positive นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ คุณทั้งคู่จะรู้สึกถึงความเป็นเพื่อนค่ะ การเป็น partner นะคะ การเป็น life partner กันนะคะ เป็นหุ้นส่วนชีวิตกัน สามารถ support กันได้ทั้งในเรื่องของไอเดียความคิดในด้านการทำงานในการสร้างความมั่นคงของแต่ละฝ่ายนะคะ แล้วก็ support ในเรื่องของกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีสิงห์ในปักหลังเดือนเมษายนนี้ในทุกๆสถานะนะคะ โอเคค่ะสำหรับในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะของชาวราศีสิงห์ในปักนี้นะคะ แนะนำนะคะให้ปัดกวาดนะคะ เช็ดถูซ่อมแซมหิ้งพระนะคะ หรือศาลพระภูมิที่บ้านหรือที่ทำงานที่ออฟฟิศของคุณนะคะ ใครที่เคยติดค้างในเรื่องของการแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ไปแก้บนจะให้เรียบร้อย อย่าปล่อยให้ติดค้างนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีติดตัวคุณไปตลอดปี 2566 เลยทีเดียว ถือโอกาสนี้นะคะ ในเรื่องของสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ละทิ้งในสิ่งเก่าๆที่ไม่ดีอย่าเอาติดตัวไป นะคะ ส่วนในเรื่องของเลขนำโชคเลขมงคลสำหรับคุณในปักนี้แนะนำเป็นหมายเลข 3 และหมายเลข 7 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานจากจักรวาลอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณชาวราศีสิงห์นะคะ ในปักนี้นะคะ ด้วยไพ่ Angel Answer นะคะ ขอ1ใบให้กับคุณนะคะ ไพ่บอกว่า a year from now ค่ะ ไม่ว่าคุณคาดหวังรอคอยอะไรอยู่นะคะ ในการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ในการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ในการลงทุนนะคะ หรือในการสร้างครอบครัวความรักความสัมพันธ์ที่กำลังมีเข้ามานะคะ อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ 1 ปีหลังจากนี้ที่คุณจะเห็นภาพนั้นได้อย่างชัดเจน หรือมีการพัฒนานะคะ หรือเป็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จในจุดที่คุณคาดหวังนะคะ แต่ว่าจริงๆ 1 ปีก็ไม่ได้ช้าไม่ได้นานเกินกว่าที่คุณจะรอคอย เพราะเตยมองว่า ปลายทางคุ้มค่าแก่การอดทนรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจและ support ชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ สุขสมหวังค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาร่ำรวยเงินทอง แล้วก็แข็งแรงทั้งในเรื่องของกายใจนะคะ ในโอกาสของปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้นะคะ ก็ขออวยพรทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ